จะเป็นยังไงเมื่อเกมที่เราเล่นนั้นต้องใช้ตัวเราจริงๆในการเล่น และเมื่อเกมนั้นได้เริ่มขึ้น เราจะต้องห้ำหั่นกับฝ่ายตรงข้าม ด้วยทุกอย่างที่เรามีรวมถึง skill พิเศษที่มีติดตัวมาของแต่ละคน เพื่อเอาชีวิตรอดจากการแข่ง มีหนำซ้ำถ้าเกิดตายในระหว่างการแข่งขันแล้วก็ตัวเราจะหายไปอีกด้วยกฎของเกมง่ายๆ จัดการทุกคนที่ขวางทาง แล้วอยู่ให้รอดเป็นคนสุดท้าย ก็จะเป็นผู้ชนะของเกมนั่นเองกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex กันด้วยนะครับผมโดยในวันนี้นั้นผมจะมาแนะนำอนิเมะสุดมันอย่าง Darwin's game ซึ่งเป็นอนิเมะน้องใหม่ในปี 2020 นี้เองนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมกันนั้นก็อยากจะเตือนเอาไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาจะมีการนำภาพหรือเนื้อเรื่องบางส่วนในตอนแรกๆมานะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าดูเองสนุกกว่าก็สามารถไปหาดูกันก่อนได้เลยนะครับผม และเพื่อนๆเองก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมในเนื้อเรื่องย่อของ Darwin's game กันเลย โดยเริ่มมาเลยกับนักเรียนมัธยมคนนี้นะครับที่เขามีชื่อว่าซูโดคานาเมะเขานั้นได้รับข้อความบางอย่าง ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นคำเชิญให้เล่นเกมแปลกๆ แต่เมื่อเขากดเข้าร่วมเกมนั้น จู่ๆ ก็มีงูปริศนาตัวหนึ่ง ได้ออกมาจากหน้าจอมือถือ แล้วก็มากัดบริเวณคอของคานาเมะพร้อมกับสัญลักษณ์บางอย่างที่ได้ปรากฏขึ้นมาบนคอของคานาเมะอีกด้วย และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ซูโดคานาเมะเด็กหนุ่มมัธยมปลายที่แสนจะธรรมดา จะต้องเข้าร่วมเกมอย่างที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ ก่อนที่คานาเมะจะได้ลองหยิบมือถือขึ้นมาดู พร้อมทั้งเห็นหน้าต่างการต่อสู้ของเกม ซึ่งนั่นมันเป็นชื่อของเขา ที่ได้ต่อสู้เข้ากับมาสคอตแพนด้าอีกคน ว่าแล้วมาสคอตแพนด้าตัวนั้นได้วิ่งจ้วงแทงจ้วงแทง และนี่ก็คือ Darwin's game เกมที่จะต้องต่อสู้ แย่งชิง หรือต้องล้มคู่ต่อสู้ด้วยวิธีต่างๆ และแน่นอน ถ้าหากใครตายจากเกมนี้ นั่นหมายถึงชีวิตของคนคนนั้นจะหายไป ไม่มีการถอนตัวออกจากเกม ไม่มีกฎเกณฑ์ในการต่อสู้ ไม่รู้ว่าคนคิดเกมนี้คือใคร และต้องการอะไร แต่สิ่งเดียวที่รู้ได้ นั่นก็คือต้องชนะทุกๆคนและมีชีวิตรอดต่อไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องย่อของ Darwin's Game ที่ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นอนิเมะที่สนุกตื่นเต้นมากๆเรื่องหนึ่งกันเลยทีเดียว ทางสตูดิโอที่สร้างเนื้อเรื่องก็เป็นสตูดิโอที่ไม่คุ้นหูคุ้นตาสักเท่าไหร่อย่าง Nexus แต่ทางด้านโปรดิวเซอร์นั้นเป็นที่รู้จักกันดี นั่นก็คือ Aniplex โดยมีอนิเมะเนื้อเรื่องแนวแอคชั่นโชเนนมิส t ต r y และมีคะแนนใน MAL หรือ My Anime List ถึง 7.3 คะแนน จากผู้รีวิวทั้งหมด 28,415 คน ส่วนทางผมเองก็จะขอให้คะแนนอนิเมะเรื่องนี้จากความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆกันเลย ด้านภาพของอนิเมะเรื่องนี้ยังมองว่าภาพนั้นยังไม่ได้สวยสักเท่าไหร่ ยังอยู่ในเกณฑ์ของอนิเมะปกติทั่วไป จึงขอให้คะแนนไว้ที่ 7 คะแนนนะครับผม ส่วนเรื่องเสียงนั้นก็อยู่ในเกณฑ์เช่นเดียวกับภาพเลยนั่นก็คือไม่มีความโดดเด่น ก็เลยจะให้คะแนนไว้ที่ 7 เช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านตัวละครหรือ character design นั้นผมชอบในการออกแบบของตัวละครหลาย ๆ ตัวในเรื่องนะครับผม ซึ่งมีความละเอียดและความมีเอกลักษณ์ของตัวละคร จึงขอให้คะแนนในด้านนี้ไว้ที่ 8 คะแนน ส่วนอย่างสุดท้ายที่อยากจะชมในอนิเมะเรื่องนี้ นั่นก็คือในด้านของเนื้อเรื่องที่ทำออกมาได้สนุกตื่นเต้น มีความลึกลับ มีปริศนาบางอย่าง น่าติดตาม ดังนั้นจะขอให้คะแนนเนื้อเรื่องอยู่ที่ 9 คะแนน สรุปสำหรับคะแนนอนิเมะเรื่องนี้ ขอให้คะแนนเรื่องนี้อยู่ที่ 7.75 คะแนนนั่นเอง ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบหรืออยากให้สปอยเรื่องนี้ก็สามารถกดไลค์หรือ comment บอกเรากันไว้ได้นะครับผมบอกไว้เลยว่าถ้าไลค์เยอะเนี่ยทางเราอาจจะมาเจิมๆสปอยให้สัก 1-2 ตอนกันเลยสำหรับวันนี้เวลาของ Anidex ก็หมดลงเพียงแค่นี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ